วันนี้เราจะฝึกเบิร์นร่างกายแข็งแรงทั้งสุขภาพ ทั่วร่างเลยนะคะวันนี้เนาะ ฝึกยืดเหยียดฝึกร่างกายฝึกขาให้แข็งแรงนะคะรวมถึงหลัง ใบหน้าความรู้สึก ความรักตัวเองนะคะอ่าฝึกไปเรื่อยๆทำตามร่างกายเท่าที่เราทำไว้ ในทุกขณะที่เราฝึกเราจะไม่กลั้นลมหายใจนะคะ จิตใจสัมพันธ์กับร่างกายเนาะผ่อนคลายให้ความรู้สึกเราไม่เมื่อยไม่ล้า แต่จะมีความสุขในสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกลับไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นพี่แมวต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักใจดีตลอดเวลาของพี่แมวนะคะเสื่อกามันพร้อมอุปกรณ์เสริมเขาทำมาจากยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหนียวแน่นกันกระแทกนะคะใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็โอ้โห ยังอยู่คงสภาพที่ดีแล้วก็ พูดถึงนะยางเขาเนี่ยคือแค่เอาไปผึ่งลมก็รู้สึกว่าแบบ กลิ่นไม่มีเหม็นไม่มีเหม็นไม่มีอับแล้วอ่าจริงๆตอนนี้เนาะอาจจะเปื้อนเหงื่อเปื้อนอะไรก็เอาเด็กตอเช็ดทำความสะอาดง่ายสบายมากนะคะเนาะ ขอขอบคุณนะคะ Miracle Wellness Thailand ที่ให้การสนับสนุนพี่แมวร่วมกับ เสื่อกามันมาตลอดเหมือนกันเนาะเขาเป็นสปอนเซอร์ที่น่ารักใจดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็มี add ไลน์ลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็เข้าไปดูในเพจเขาว่าเขามีอะไรบ้างเนาะเผื่อเป็น สิ่งที่ร่างกายเราทำได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพร่างกายเราก็ลองเข้าไปสนับสนุนเขาด้วยนะคะต้องบอกว่าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้เหมือนกันเออเขาสนับสนุนพี่แมวมาตลอดก็ต้องขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ อ่าไปค่ะพี่แมวก็พร้อมแล้วนะคะนั่งขัดสมาธินะคะเท้าซ้ายอยู่ในเท้าขวาอยู่นอกนะคะ เนาะ อ่าแล้วหงายมือขึ้นบนเข่าเราทั้งสองด้านนะคะจีบนิ้วชี้นิ้วโป้ง นะคะ ก้นกบขวาซ้าย <laughs> อ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะ ไปค่ะเนาะ หลับตาลงสักครู่อยู่กับสมาธิตัวเองนะคะ ในทุกขณะที่เราหลับตาเราหลับตาเราจะไม่กลั้นลมหายใจนะคะ หายใจเข้าออกตามปกติเนาะ แล้ว ปล่อยวางให้ว่าง ไม่มีอะไรค้างค้าง อยู่กับสมาธิของเราอยู่กับตัวของเราให้รู้สึก เราจะรับสิ่งที่ เราปรารถนา หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจตามลมหายใจของตัวเองนะคะ คิดแต่สิ่งที่เราปรารถนา คิดแต่สิ่งที่เราจะนำพา ร่างกาย จะสมบูรณ์แข็งแรง เราเป็นผู้กำหนดนะคะ อย่ากดดันอย่าเครียดอย่าเบียดเบียนความรู้สึก ปล่อยวางให้รู้สึกว่าสมาธิเราจะรับสิ่งใหม่ๆได้เสมอนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ กลิ้งสายตาไปด้านซ้าย กลิ้งสายตาไปด้านขวา ปรับสายตาอยู่ตรงกลาง เพื่อเรียนรู้ที่จะรับแสงสว่างรอบๆตัวเรานะคะ ค่อยๆกระพริบตาสักสองสามรอบ แล้วค่อยๆลืมตา ยิ้มให้กับตัวเองยิ้มให้กับความรู้สึกตัวเองนะคะต้องขอบคุณร่างกายที่นำพามาฝึกโยคะร่วมกันเนาะวันนี้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ เขาเหวี่ยงมาแล้วเขาทำให้เรามาพบกันแล้ว ขอบคุณนะคะที่เราได้มาเจอกันไม่ว่าจะในโหมดใดก็แล้วแต่เนาะ พร้อมกันแล้วไปฝึกพร้อมๆกันนะคะเนาะ เอาเท้าประกบกันนะคะเอามือประกบเท้า เอาเท้าประกบกันเอามือประกบเท้า หลังตรง หายใจเข้า ยกเข่าขึ้น หายใจออกค่อยๆวางเข่าลง ยืดยาวๆแบะออกกว้างๆมือยังประกบที่เท้าอยู่นะคะ หายใจเข้า งอเข่าขึ้น หายใจออก ยืดเข่าออกไปกว้างๆ แล้วหลังตรง ยืดหลังขึ้นไปยาวๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้างอเข่าขึ้น หายใจออกยืดเข่าออกไปยาวๆ ยืดตัวยาวๆ ไหล่ไม่ยก ไหล่ไม่ห่อ คอยืดยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆพับ ลำตัวระหว่างข้อต่อสะโพก แล้วยืดออกไปด้านหน้า ไหวไหม ไม่ไหวพี่แมวบอกแล้ว เอาตัวช่วย เอาบล็อกมาดันเข่าไว้ทั้งสองด้าน เอามือประกบเท้า แล้วยืดหลังตรง แล้วยืดยาวๆ ทำได้นะคะ วันนี้เราจะทำไปแบบเวอร์ชั่นที่เราคิดว่าเราทำไม่ไหว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าดีขึ้น เอาบล็อกออกนะคะ อ่า ยืดหลังไปยาวๆ แล้วเอาข้อศอกกางไว้ที่เข่า อ่า แล้วยืดไป แล้วยืดหน้าไป เราจะยังไม่ก้มนะคะ เหมือนเราจะเอาอกไปวางไว้ที่เท้า แอนหลังได้สักเล็กน้อย แล้วค่อยๆวางมือลง แล้วยืดยืดมือไปด้านหน้า เราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงนี้เราโดนเปิดนะคะเนาะ ยื่นมือไป แล้วค่อยๆก้มลำตัวลง แล้วค้างไว้ตามร่างกายของแต่ละคนนะคะ ตามสรีระของแต่ละคน ก้มหน้าลงไปวางไหวไหม เอาข้อศอกวางลง หน้าผากไม่ไหวอยู่แค่นี้ เราจะรู้สึกได้ว่าหน้าขาเราโดนยืดออก อ่า ค้างไว้ สามลมหายใจ ค่อยๆดันมือกลับ แล้วเอาบล็อกออกนะคะ เอาบล็อกออก อ่า เสร็จแล้ว เราจะอยู่ท่านี้นะคะ อ่า on floor เลย กาง กางนิ้วกว้างๆนะคะ แล้วเข่าเราจะเท่ากับสะโพกนะคะ พอยเท้าไปเนาะ พอยเท้าไป ยืดหลังกันสักเล็กน้อยนะคะ เป็นท่า แคทคาวนะคะ หายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดหน้าขึ้น หายใจออกสูบสะดือ เหมือนมีใครทำให้เราโกรธ แล้วโกงสะบัด ทำแบบนี้อีกสี่รอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  กลับมาที่ท่า on floor นะคะ เนาะ เข่าเราเท่ากับสะโพกนะคะ เราจะยืดมือออกไปแทนเนาะ เดี๋ยวพี่แมวขอขยับนิดนึง เข่าเราเท่ากับสะโพกเนาะ แล้วเรายื่นมือออกไปข้างหน้า หนึ่งคืบนะคะ แล้วค่อยๆวางลำตัวลงไป แล้วดันสะโพกขึ้น ค่อยๆวางลำตัวลงไป แล้วดันสะโพกขึ้น เอาคางวางไว้ ค้างไว้ในท่านี้นะคะ เท้าเราพลอยไปนะคะ ดันสะโพกขึ้น ค้างไว้สามลมหายใจนะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดันตัวยกขึ้น กลับเอามือขยับมาที่เดิม แล้วจิกปลายเท้า ยกเข่า ดันลำตัว สู่ในท่าดาวด็อก ถ้าใครไม่ไหวพี่แมวให้งอเข่าเป็นท่าดาวด็อกท่านี้ ถ้าคิดว่าดีขึ้น ค่อยๆวางส้นเท้า แต่หลังต้องไม่เปลี่ยนนะคะ ค่อยๆวางส้นเท้า เราจะรู้สึกว่าหลังขาเราจะตึงขึ้นทันที ค่อยๆวางส้นเท้าลง สุดท้าย หายใจเข้า โก่งสะบักสู่ในท่าแพลงก์ หายใจออก งอเข่า ดันลำตัวไปสู่ในท่าดาวด็อก แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง เราจะไม่เลื่อนมือเลื่อนเท้านะคะ เราจะทำแบบนี้ไปห้ารอบ เหลืออีกสามรอบนะคะ หายใจเข้า โก่งสะบัก จิกส้นเท้า สู่ในท่าแพลงก์ หายใจออก งอเข่า ดันลำตัวกลับ สู่ในท่าดาวด็อก แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง สุดท้าย ทำไปพร้อมๆกันนะ หายใจเข้าโก่งสะบัก จิกปลายเท้า สู่ในท่าแพลงก์ หายใจออก งอเข่า ดันลำตัวกลับ สู่ในท่าดาวด็อก แล้วค่อยๆวางส้นเท้า หายใจเข้าโก่งสะบัก จิกปลายเท้า สู่ในท่าแพลงก์ หายใจออกงอเข่า ดันลำตัวกลับสู่ในท่าดาวด็อก แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง แล้วค่อยๆขยับเท้าซ้าย เท้าขวา ยืด เท้าซ้ายยืด เท้าขวางอ เท้าขวา ยืด เท้าซ้ายงอ สลับอีกนะคะ แล้วสู่ในท่าดาวด็อกขยับเท้าเข้ามาสักเล็กน้อย แล้วยืดตัวไปยาวๆ แล้วค่อยๆเดินเท้าไปหามือ ค่อยๆเดินเท้าไปหามือ ห้า ห้า อ่า ยืดหลังไปยาวๆ พับก้มลำตัวลง เอาหน้าท้องกับหน้าขาชิดติดกัน เช้าๆแบบนี้เราอาจจะยังยืดไม่สุด ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆ ค่อยๆดันลำตัวกลับนะคะ หลังล่าง หลังกลาง หลังบน ค่อยๆพยุง ร่างกายขึ้น หายใจ ผ่อนคลาย แล้วหันหน้ากลับมาด้านหน้านะคะ